สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นป สองทับหนึ่งนะคะ วันนี้เรามาเรียนวิชาคณิตศาสตร์ในเรื่องการหาผลลบโดยการตั้งลบไม่มีการกระจายค่ะ การหาผลลบโดยการตั้งลบไม่มีการกระจายนะคะ ในระดับชั้นป สอง เราจะตั้งลบสามหลักก็คือหลักหน่วยหลักสิบหลักร้อยนะคะ ในหัวข้อนี้จะไม่มีการยืมลบมาดูตัวอย่างที่ครูยกให้นะคะ ดูตัวอย่างที่หนึ่ง สามร้อยหกสิบสาม ลบหนึ่งร้อยสิบ เท่ากับช่องว่าง เราก็ตั้งหลักให้ตรงกัน สามร้อยหกสิบสาม ลบหนึ่งร้อยสิบ สามลบศูนย์เหลือสาม หกลบหนึ่งเหลือห้า สามลบหนึ่งเหลือสอง ข้อนี้ก็จะตอบ สองร้อยห้าสิบสาม มาดูอีกหนึ่งตัวอย่างกันนะคะ หกร้อยเจ็ดสิบเก้า ลบหกสิบห้า นะคะ เท่ากับช่องว่าง เราจะต้องตั้งหลักให้ตรงกัน หกร้อยเจ็ดสิบเก้า ลบ หกสิบห้า นะคะ เก้าลบห้าเหลือสี่ เจ็ดลบหกเหลือหนึ่ง หกไม่มีตัวลบดึงลงมา ข้อนี้ก็จะตอบ หกร้อยสิบสี่ นักเรียนพอจะทำได้ไหมคะ คุณครูมีแบบฝึกหัดให้ทำ เราลองไปทำแบบฝึกหัดกันเลยค่ะ ให้นักเรียนเปิดแบบฝึกหัดในหน้าที่ หกสิบเอ็ด นะคะ การหาผลลบโดยการตั้งลบไม่มีการกระจาย เรามาดูในข้อที่หนึ่งกันเลยนะคะ สองร้อยหกสิบแปด ลบห้าสิบสี่ นะคะ เราตั้งหลักให้ตรง แปดลบสี่เหลือสี่กันนะคะ หกลบห้าเหลือหนึ่ง สองไม่มีตัวลบดึงลงมา ข้อนี้ก็จะตอบ สองร้อยสิบสี่ ตรงตอบตอบนี้เราก็จะต้องเขียนเลขไทยนะคะ มาดูตัวอย่างข้อที่สอง สี่ร้อยสิบเจ็ด ลบสิบเจ็ด นะคะ เจ็ดลบเจ็ด ในหลักหน่วยตรงนี้นะคะ เจ็ดลบเจ็ด ก็ต้องเหลือ ศูนย์ หนึ่งลบหนึ่ง ก็ต้องเหลือ ศูนย์ สี่ ไม่มีตัวลบดึงลงมา ข้อนี้ก็ตอบ สี่ร้อย ค่ะ สำหรับการบ้านในวันนี้นะคะ ให้นักเรียนทำหน้าที่ หกสิบเอ็ด หกสิบสอง และ หกสิบสาม ค่ะ ลงมือทำได้ค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ